บ่ มึงนี่กะโพดกะโพนะเฮ้ย เอาเครื่องนำมาขายฮอดเถียงอีดำ แถมมาถามหนี้กูอีก ตายดับตายวายตายเน่าตายนอนคนนี่เนาะ กูแฮ่งกะหงุดหงิด ข้าวกูเปียกขึ้นเล้านี่ มันคือบ่มาตากซอย
กูแฮ่งหงุดหงิด ข้าวกินกูก็สิบ่มี
สบายดีเด้อ สบายดีเอฟซีทุกคนทุกท่าน
เฮ้ย นับอยู่เฮ้ยนี่นะ
ล่าสุดเจ๊ดำปล้นกระเป๋าแม่บักดำพี่น้อง มึงกดปลาเห็นยังเฮ้ย ก้นแม่มันเลยเฮ้ย เออ
บ่ได้อยู่แล้วเฮ้ย ปีนี้เจ๊อยู่
ฮะ มาสร้างว่าแท้บาดเป็นตาพี่อ้ายสิเอาผู้สาวน้อยมานอนเฮือนเผาห่านแท้ ฮะ ปลาแดกฝาแดงๆ ปุกนั่น ปลาแดกข้าวต้มนั่น
ฝาสีเหลือง
ฝาสีเหลืองแหละ
ฝาสีเหลืองนี่อยู่แจ้พี่
ปุกใหญ่ๆ อะนะเฮ้ย ปุกอันบ่มีตอนนะเด้อ มีแต่น้ำนะ โตข้าวต้มนะ เอามีดมานำเด้อเฮ้ย แม่บักดำมาถามค่าหนี้ ตายหนาวมันนี่ปล่อยมันจะสิว่าใดๆ เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มาสองรูปแล้วมื้อนี้นะ นั่นน่ะพี่น้อง ฝนน่ะมา แฮงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ โอ้ ล่าสุดเจ๊ตวนน่ะ ข้าวเน่าข้าวนอนพี่น้องเอ้ย
1,000 กีบ
ตอนโลดหาอยู่นะหั่นน่ะ กระเป๋ามาแล้ว ข้าวเจ๊ตวนสิเน่าสินอนพี่น้องเอ้ย <coughs> สองถุงมึงยา
หาจ่ายแล้วเด้อนี่
มึงดูนะ เอาเขา
นี่เด้อเฮ้ย
เอาเครื่องนะมาขายฮอดเถียงอีดำเดี๋ยวนี้นะ
เออ เลยทงตัวละเธอบ่เหลือจักเถื่อละ
บักไก่กะ บักไก่กะจะว่าไปเห็นอันเครื่องเพิ่นน่ะกะ
มันบ่ได้ว่าของแม่บักดำ มันว่าของมึง
เออ ของรถคือกัน
โอ้ยตาย
สบายดีพี่น้อง
มาถามค่าหนี้ มาถามค่าหนี้เฮา ผัดมาหาอีดำ ผัดบ่ลงไปหาเฮา ไปหาเฮาเทื่อหนึ่งแล้วบ่พอ เออ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้
สวัสดีค่ะ
เต้งมานั่งกินปลานัว
อันนี้น่ะ กินแล้วแหละน่ะ เขาออกไป
ปลานัวโลเดียวกับมัน
หนาวเด้นะเฮ้ย มึงคือบ่เอาลงเบิดบ่ดำ หนาวเด้
เอาลงเบิดผันมืดโพด
โอ้
อันนี้นะจ้างอีแม่เฮ็ดมื้อเช้านะ
ป่นยังนี่นะ
ป่นปลา
โอ้ย ป่นปลาดุกน้อยสามโตลง
เอาเห็ดลงให้เจ๊ดำสุกพี่น้องเอ้ย ครึ่งโล
นิน
25,000 กีบ 40 บาทพี่น้อง
กินข้าวนำสาว
ลาบเฮ้ย ว่าดีสุปหลายกัน กินบ่หมดก็เสียดาย สุปพอดีกิน แน่ เหียหนาวมึง
กินบ่เบิดได้ใช้บ่ได้ถิ่มเด้อหวังเด่น
ก็บ่ได้ถิ่ม เว้ากินคาบหนึ่งคาบยังหนนะ อันนี้ฟาดสองคาบสามคาบ บ่พ่อบักไก่นั่นนอกอีแหละ
มันมายักยากับบ่มา โอ้มพายจับอยู่เบิดมือเนาะ
โพดโพ
เขาบ่ได้ภาคขีดเบิ้งหน้าเก้าให้นะเขาพากันเห็ดแล้วตั้งแต่9 โมงป้าย
มาเลยแม่กินข้าวน้ำเช้า
แซงไปก็จน8 โมงแหละ
อีหลีอลอพี่น้องเอ้ย
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปห่ออะไรห่อมันกินข้าวมันก็บ่กินมันก็ลงโลก
อาทิตย์หนึ่งนะเท่าได้เค็มวันนี้นี่ซะ พ่อบักไก่นะ จิบ่ได้ถิ่มซบกันพุติสู มึงดูพี่น้องไอ้ฝนนะ หวานอยู่ดอกขอเทศมันหวานไหน
โอ้ยบ่หวานกะน้ำตาลยัง
อันมีดกับตัวเปล่าอะไรมันก็มาเอาแล้ว
เอาตัวปลายบ่แหลมตัวปาดบักโม่หนนะอยู่ในไสแหละ ไล่แตก
ถือหวนไป
นั่นเอาไปแหลมๆน่ะ
โอ้ยบ่หวานแม่บักดำกอยเนี่ยค่ะเดซูใสๆซะ
ถือหวนไปหวนมาอยู่ เจ้าก็เอาน้ำตาลมาปะตอด
บ่หวานบ่หวานเบิ่งนะ น้ำลายแตกเด้
มันแม่มากินข้าวนะเช้า
ถ้าอยู่ห้านนะมานะ
กินก่อนเฮ้ย เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนกินก่อน
บักยอดบ่ มันจะขายเป็นบ่
เออพอไปซะซะ
สวัสดีพี่น้องไปปั่นข้าว ขอในอยนะเฮ้ยนี่
เอาไปซะสองดอก
มันสิพอยังซ่อมเหรอ
ดอกครึ่ง
บ่
ไปหามันหาแต่ยังหอดซองดอก
เพิ่นไปหาเฮาอยู่เฮือนเฮานะพี่น้องเฮาผัดไปบ้านเจตวนไปเอาเป็ดเนาะมื้อเช้าแล้วบ่พอเฮา
ของเมื่อวานนี่บอกว่าให้โทรหามันซะก่อนเด้ออย่ามันมาพี่
<coughs> ไผอะเยิดโอ้ย ท่านได้ใส่อะไรก็ได้
กินส้มเมื่อกี้นาง
ก็กินสมมาแล้ว
ไม่อยากเลยน้ำตาลเฮือนตัวพันในเบิดบ่
อัน เอาปลามาให้อันน้องเคยว่าน
<laughs>
ป้าปลาลงหลีว่าเออ
เช้านี้
กระเสือเลย แต่ว่านอัน
ว่านนี่ซะบ่
กระเสือแล้วเฮ้ย
เราเอามาให้แล้วปลาลงแยงว่าซั่นกูเบิ่งกูว่ามันบ่แม่นนะ
แท้ๆมันปลาซื้อเขา
มันบ่แม่นปลาบ้านเฮา
กูก็บ่ได้เบิ่งนะจักตัวใหญ่ส่ำใด
บ่เดี๋ยวจำบ่ทันได้ใครเบิ่งป้าน่ะ
บ่ดำ ตัวใหญ่ส่ำใด
ตัวซ้ำนี่ก้อย
เออ
ตัวบ่ทันได้ใครเบิ่งป้าน่ะว่ามันเป่งคายมันบ่นะผู้ป้าทางนี้กะ
เพิ่น
มันเป็นขายมันบ่
เจ้าเห็นยังลูก
อันแรกมันจังตกฝนตกนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงลูกล่ะ ดีนะ สบายดีลุง
มันเอาปลามาหาอย่าให้อีปีออกมาเด้อ
บ่มี
อัดไว้เด้ออีปีนะ
บัดไปใครเบิ่งมันบ่แม่นปลาบ้านเฮาอ่ะอันนี้นะ
หนาว
มาเมียนสิสบายดีลุงลูกล่ะ
อุ้ย ทั้งลมทั้งฝน
น่ะ
โอ้
บายบาย บายบาย
เออบักขาว
เฮ้ย
บายบาย
เฮ้ยเอ็งไปสู่สวนกุ้งน้องเยเป
อุ้ยน้ำเลิกๆซะ
บายบาย
น้องเยเปนำลึก
บายบายลุงบายบาย
เออน้องตุลุ่มนะเออ
อืม
โนโน
พ่อบักแทกนะอยากก้อยกุ้งเห็นมะกอก
โนโน
กูซื้อมะกอกเมื่อวาน มาตำเฮ้ยบ่ต้องก้อยแบบนั้นนะเฮ้ยให้ตำเอาเพิ่นว่า เฮ้ยให้อีร้อยไปส่วนแม่บักไก่เลยมั้ง
หนาวหนาวสัตว์
มาเอามันก็บ่อยากลงนะนะซู
อืม กูละว่ากูสินำมากินปลา
โตก็ไปดังไฟเฮ็ดสู่เขากิน สิยากหยัง เอามาก็เอามา แล้วก็ไปดังไฟเฮ็ดสู่เขากิน
เอาบ่เขา
ผัดสิเสาะหยัง
เขาก็บ่กิน แกเมื่อ
เมื่อเนาะ แข่งคนเมื่อ
เขาแฮงบ่ได้ ยังสินำมากินข้าว เขา 26 สอบ
เพิ่น
ปีนี้แหละ หันแล้ว ปีนี้พาลูกหิวข้าว
มันตายหิวข้าว คอยาวคือลูกเจ้าแล้ว
เฮ้ย เองสิหวานอีกแล้วปีสิมา
นั่งดีๆ อีปีสิออก
เจ้าบ่หวาน
นั่งดีๆ ลูกอะ
นั่งลงดีๆ อีปีสิออก
เอาลุงแล้ววะ แล้วละอักลุงแล้ววะ
บ่ เฮ้ย โตบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังหั้นแหล้ว โตบ่ได้ดูแลมัน เออ
นั่งธรรมชาติ
อ้าว อย่าไปบืน
นั่งลงกินยังวะ นั่งลงกินข้าวนะ
หัวเข่ากันเลย บาดนี่นะว่าน อ้ายพารถล้ม อยู่อันพักตวดว่าน
นั่นแหละ เขาว่าซื้อรถฆ่าลูก บ่ว่าไผ เว้นบ่เตงก็ซื้อรถฆ่าลูกชาย ก็ได้ตีนได้หยิบเด้ บักแท็กปีน่ะ หยิบตีน เป็นตัวได้เข็ม แหก แหกแต่ล่างตีนฮอดพี้ รถเกาะกัน
ไอ้อึ่งล้างตีน มาหัวเข่านี่ก็ส่งบาดน้อยหนึ่ง ส่งขาด อันนี้ก็บาด
ขนาดไฟฟ้าได้น่ะ คันบ่ซื้อให้บ่เที่ยวมาส่งเนาะ เที่ยวเช้าเที่ยวแลง
เต็งว่ามันบีบตีแต่ตีแต่ห้องเห็นมันบักยิ้ม มึงมาหยัง มึงขึ้นมาขาม ไผบอกมึงครูดาว มึงหันมาหยังมาเล่นกับอีทับทิม ลูกอีหมุย แล้วว่าบอกให้เพิ่นไปขึ้นเอาต้นใต้ ต้นเหนือนั่น อย่ามันตกขึ้นบ่ได้ มันสูง ไปขึ้นเอาต้นใต้
ต้นใหญ่น่ะ
แกบอกครับเลยมันนะลบ
มันมานำไผอีทิมบ่ซะ
บ่ บักอึ่ง
อึ่งพาเราลงนะ นี่บักยิ้ม
อ๋อ เฮ้ย มากินข้าวเฮือน ข้าวแซ่บเฉย
หมอผู้ซ่อนท้ายหมอหนึ่งนะ ทั้งหัวบ้านนะ หัวเข่าในเลินแห้ง
ดูพี่น้องเอ้ย ฝนหั่นนะ ตะนาย สินเอ้ย แกงแล้วว่าเห็ดปวกนะ คือว่าเห็นได้นะ คือบ่เอิ้นป้าแน่
ไปกินกับแม่
ขาสุรินทร์เมือแล้ว กูเมือกันเด้อว่าซั่น
ลงมาว่า
แซ่บ ผู้ใดมันอยู่สวรรค์ ผู้ใดมันแซทหากู กูเมือกันเด้อมันว่า
มันลงมาเอาหากไม้กับแม่มันเมื่อคืนนี่ เมือก็เด้อประดมบาดนี้
จังเขาบ่ได้แล้ว สิได้มาอีก
สิได้สงกรานต์แล้ว
เออ สงกรานต์
ใส่กระเป๋าไว้ให้
โอ้ เงินหลายแท้กระเป๋าแม่เพิ่นน่ะ
ใส่ของมันแม่นได้ 4,000
เอาอันปลามายายมาแต่พุ้น เมื่อวานนี่
เฮ้ย หน่อไม้เองหาน่ะได้เฮ้ย อันนี้นะ เองบอกโตจะเฮ็ดหน่อไม้ดอง เฮ็ดหน่อไม้เผา
ปานนี้เสี่ยวกูน่ะสิหว่านข้าวนาแล้งนะว่าซั่น เอาข้าวปลูกมาให้เองเอาไว้หน่อยเด้อเฮ้ย
น้ำบ่ท่วมบ่เฮ้ย
ว่ามันก็เอาละ มึงบ่เห็นติข้าวเฮาเหี่ยนะแม่นานะ พี่
เฮ้ย ไปตันห้วยแม่นปะ บ้านหน้าตัวเอง
<laughs> พาสิตันไหวเฮ้ย
ห้วยน้ำยังไหล
ห้วยโมงนะน้ำเคิ่งพังเดียวนี่นะเฮ้ย เดือน 12 น้ำเคิ่งพัง
บวมน้ำยังไหล
จะแม่นสะ เออ ก็อยากว่าอยู่ว่าไฟตันอยู่ไส
เขาตันอยู่ทางลุ่ม
เออ
ตันเบิ่งแน่
จะว่าลอยกระทงปีนี่คักอยู่ดอกยังว่า น้ำเต็มเบิดเลยแถวพะเลินน่ะ
เฮาก็ไปกู้เงินมาซื้ออันปูนกระบอกนะ เฮาก็นำมาตันห้วยปลาแดก
อ้าว เฮ็ดไฟประธานห้วยปลาแดก
กระสอบเต็งก็มีเฮ้ย
กระสอบเต็งก็มีอยู่น่ะ
สองคนปะ
สิไปเอาดินอยู่ไสบาดนี้มาใส่
โอ้ย กระดินไฮ่นา ไปเฮ้ยไป
ว่าละแว่ตึงแฮละงมมัน
บ่เฮ้ย ผัวเองก็นอนตุกพวกเนี่ยนะ ได้ไปซักยาอยู่
ก็หว่านหน้าเต็งน่ะ หว่านข้าวน่ะ
เต็มหมดเลยพี่บ้า
แล้วก็ดูดฮดว่าไหม
ยังน่ะปะเตาะ
กาบไม้ กาบไม้มันออกแต่เห็ดนี่
บ่ ว่าสิไก่
คุณมาหันกินข้าวเพลนะ ห้องกินข้าววังนี่สิ 9 โมงนี่
หว่าน
กินอีตวนจี้ข้าวจี้ให้กิน กูหิวข้าวยังวะ เบิดปั้นหนึ่ง
กูลงไปบอกแขกว่าแม่แขกเอาเป็ดไปส่งกี่ตัว
ไปเอาเป็ด
ห่วย ห้องว่าเอาเป็ดไปส่ง
ไปเอาเป็ดลงมา ไปซื้อเป็ดว่าซั่นซะ
กะน้องอัน ในโกนน้องก็จะเพิ่มจูบขึ้น แม่นเงินสี่ได้หาเงินสี่
โกนน้องใส่
น้องเธอเนี่ย
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง กินส้มซะก่อน น้ำลายแตก งำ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  ข้าวบ่กิน สิกินส้มซะก่อนพี่น้องเอ้ย